สวัสดีครับ ผมจอยโกเบนะครับ วันนี้มาลอกหน้าพี่น้อง มาลอกหน้าครับ ครับผมครับโกเบร้อยยี่สิบรุ่นห้าสเปคของโกเบร้อยยี่สิบรุ่นห้าก็ รถเลือกข้างละหก แคเรียข้างละตัว เครื่องสี่สูบเทอร์โบ เครื่อง ซี บี ดี หนึ่ง แผ่นแตกเจ็ดสิบเส้น ครับวันนี้มีงานอยู่ยี่สิบเที่ยวพี่น้อง ได้วิ่งตอนบ่ายตอนเช้า ไปขุดตอไม้ ตอนบ่ายเลยมาตักดิน ลงงานยี่สิบเที่ยว พรุ่งนี้มอง พรุ่งนี้จะแล่น จะวิ่งดิน สิวิ่งดิน มองที่ไปเอาตอออกพี่น้องเพิ่นสั่งห้าสิบเที่ยว ถ้าเอาตอออกเพิ่นให้ เพิ่นสั่งดินนำ แต่ว่าเพิ่นก็จ้างอยู่ต่อใหม่ ว่าได้ค่าน้ำมันขึ้นนี่แหละครับ เพิ่นก็สั่งดินห้าสิบเที่ยว ครับพรุ่งนี้วิ่งงานห้าสิบวันนี้วิ่ง ยี่สิบเที่ยวก่อน ครับหน้าหน้าดินทรายมันอันสูง น้ำบ่ถึงบ่ค่อยได้เข้า ต้องขัดลงจักหน่อยจัก สิบยี่สิบเส้น ขับรถแล่น นำกันกะ ห้าคัน ก็ ตอนเตียวต่อออกบ่ได้ถ่ายพี่น้อง ถ่ายคลิปให้พี่น้องดู ผมลืมโทรศัพท์ ตอนเช้าผมลืมโทรศัพท์ ลืมโทรศัพท์ไว้บ้าน เลยบ่ได้ถ่ายคลิปต่อบักต่อใหญ่ขนาดผมล้มลงแล้ว มันเป็นต่อ ผมเอาแล้ว ผมเอาดึงขึ้นบ่ได้เลย มันใหญ่กว่ารถ หาวิธีแค่ ตัด ให้มันเบาก็ยัง ดึงออกจากหลุมได้ขุดแล้วล้มลง เอาขึ้นบ่ได้พี่น้อง หนัก ต้องหาวิธีเฮ็ดให้มันเบาแค่ตัด บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องชมครับ ผมย้อนผมเริ่มโทรศัพท์พี่น้องซุมื้องานมันก็เป็นกระท่อนกระแท่นพี่น้อง ปีนี้ได้พอส่งมา ธกสเก่าหรอกพี่น้อง ถ้างานบ่นั่นอีหลีงานบ่หลายครับบ่มีงานใหญ่คือเขาเจ้าเฮานั่นเฮาก็เอาตามนี่ล่ะครับตามน้อยนี่ล่ะมีน้อยกินตามน้อยเก็บหน่อยไปหาหลายพี่น้องเดี๋ยวก็มีดอกไม่ได้หลายครับขั้นที่สองก็ซีรีส์ห้าร้อยพี่น้องขั้นเดกาไปแล้วพี่น้องเดการ้อยเก้าห้าเพิ่นตั้งใส่เคียงร้อยเก้าห้าใส่เคียงร้อยเก้าห้าเคียงร้อยเก้าห้าก็ดีนะพี่น้องมันบ่ร่วนเคียงธรรมดาเคียงอ่ะบ่แม่นเคียงก็มาเร็ว ครับก็ บ่มีหยังสิคุยสู่พี่น้อง ฟังก็พี่น้องก็ชม การลอกนา ไปเรื่อยๆ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนครับ ฝากกดติดตามจ่อยโกเบ ในเด้อครับ สวัสดีครับ